มีที่เธอแต่งงานด่วน และยังเป็นลูกสาวแท้ๆที่พลัดพรากจากเธอมานาน เมื่อ 15 ปีก่อน เด็กหญิงถูกขโมยตัวไป โชคดีที่มีชายคนหนึ่งผ่านมาช่วยไว้ เขาไม่มีลูกจึงรับเลี้ยงเด็กหญิงไว้ และด้วยความพยายามของเธอเอง เธอได้กลายเป็นแพทย์สาวที่มีอนาคตไกล ตอนนี้เมื่อเธอเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ก็เห็นพ่อมาส่งคนที่หน้าประตู พ่อภูมิใจนำใบทะเบียนสมรสออกมา อวดต่อหน้าลูกสาว ลูกสาวก็ไม่คิดว่า พ่อที่เป็นเหมือนต้นไม้เหล็กจะออกดอกเสียที เมื่อเขาเปิดใบทะเบียนสมรส เธอก็ตกใจที่พบว่าคู่สมรสของพ่อคือหัวหน้าพยาบาลที่สวย และใจดีของโรงพยาบาล เธอจึงชมว่าพ่อมีรสนิยมดี แต่ตอนนี้ชายคนนั้นบอกลูกสาวว่า วันนี้เขาได้เบาะแสเกี่ยวกับแม่แท้ๆของเธอ เชื่อว่าอีกไม่นาน จะได้กลับมาพบกับแม่แท้ๆแล้ว 10 กว่าปีแล้ว ฉันจำไม่ได้แล้วว่าแม่แท้ๆหน้าตาเป็นยังไง พี่ชาย คุณเป็นพี่ พ่อจะช่วยลูกหาแม่แท้ๆของลูกให้ได้แน่นอน ขอส่งลูก